สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NUNGNARONG แบบเวอร์ชันเดิม นั่นคือการ reaction ตัวอย่างหนังเออ
เอาแล
ต้องค่ะแม้
ว
เพ่ราะว่ามันเป็นเรื่องงามยามดี ภาคสุดท้ายไม่มีอยู่จริงกับพระนนท์นี่คือการกลับมาของหอแต๋วแตกแหกสับ
แต่แต่
สับประโยชน์
ประโยชน์ทำไมถึงต้องทำตัว The Final Official Teaser ตัวนี้รู้ไหม เพราะฉันกับแบงค์เป็นแฟนคลับของน้องหลิน
ฉันเซอร์ไพรส์มากกับการที่ฉันเปิด TikTok ไปแล้ว ฉันได้ข่าวว่ามีทีมงานติดต่อเขาไป
อ๋อเห
ใช
ว่า
่
รอ
ให้น้องไปเล่นหนังเพราะเราเป็นแฟนคลับน้องหลินท่าขอนยาง
ต้อง
ช่วย recap น้องหลินพอสังเขป
อืม
น้องหลินเนี่ยเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าเป็น special need น้องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับอยู่ในชุมชน
อ่ะใช่
อยู่ในชุมชนมีเพื่อนๆใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติ
แล้วเขาก็ไปเล่นวอลเลย์บอลกันที่สนาม
หรอ
สนามสนามวอลเลย์บอลกลางของหมู่บ้าน น้องหลินเนี่ยก็จะไปทุกตอนเย็น
ใช่
แล้วก็จะเป็นคนในหมู่บ้านที่เขาก็ตุเลงไปไหนก็พาน้องหลินไปด้วย
ทุกคนก็จะเอ็นดูใช่ไหม
ทุกคนก็จะเอ็นดูเพราะน้องหลินน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบแต่งหน้า
เออ
ซึ่งหนึ่งในนั้นฉันเนี่ยคือแฟนคลับตัวยงที่เห็นน้องมาตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่ day one คือคลิปที่น้องยืนทะเลาะกับลม
หรอ
ใช่
น้องยืนด่าใครไม่รู้เพราะแบบ
บัตรไผ่
เออ
ต้องเป็นของไผ่
มาเป็นของไผ่นี่ บัตรหอย
เออ
อีตับลวกอีตับฮานอีตับเป็ดซีนของเขาคือเขาชอบทะเลาะแย่งผู้ชายกับทุกคน
อ๋
เออ
นี่คือภาพจำ
อ
ใช่เหมือนน้องก็ชอบชอบแสดงละครไงชอบเล่นแบบบทนู้นบท
อืม
น้องก็ทำถึง
นี้อ่ะใช่
ทำถึงมากบางทีร้องไห้เลยนะแต่เล่นละครร้องไห้เสร็จร้องไห้เสร็จบอกเขาร้องไห้เสร็จพอเขาบอกนักแสดงเข้ามาใกล้ๆปุ๊บกอดสิกอดสิ
อ๋อ ครับ
ร้องไห้ต่อ
แล้ว
แล้วก็ร้องไห้ต่อ
ก็แบบเออ
เออแล้วพอเขากอดปุ๊บก็จะแบบว่าเขาเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออนี่น้องหลิน
เขา TikTok เลยแฮชแท็กลินท่าขอนยางเธอเจอนะเธอรู้ไหมงานงานเป็นงานลอยกระทงมั้งเขาได้ขึ้นนะนั่งบนบน
นั่งบนเสลี่ยงบนรถอะบนรถ
เอ อ
บนรถแห่เลยค่ะ
แย่ ใช่
หรอเบอร์หนึ่งของตำบล
เบอร์หนึ่ง
แล้วทุกคนก็ต้องเดินข้างข้างรถเพื่อซับหน้า
ใช่
นะ
น้องน่ารักมากทุกคนเรียกน้องหลินน้องก็จะหวัดดีหวัดดี
หรอ
ใช่
ตลอดเลย
อ๋อ
เราจะได้เห็นน้องใน teaser นี้ไหม
เห็นแน่นอน
แน่นอน น้องน่าจะเป็นนักแสดงหลัก
งั้น ขอดูได้ไหม
เขาบอกว่าแถวตั้งแต่ภาคนี้ก็คือเป็นผีน่ากลัวมากแล้วหลินคือกลัวจริงเลยคือร้องไห้จริง
โห
งั้นขอดูก่อน
ดูเลย
ขอดูก่อน
เจ๊ต้องมาจัดการกับอีปีศาจร้ายตัวนี้ที่มันทำกับอาคอยพี่คอยจำหน้ามันได้ไหม คุยจำบ่ได้ ดีเลยเราจะได้กลับไปไหนเจ๊
มึงกูตามโคยตั้งแต่โคยแบบเด็กๆอ่ะตอนนี้โคยแก่แล้วอ่ะ
คือหมู่บ้านแห่งนี้นะ มันมีผี กูถามว่ามึงเป็นใคร ภาษาอังกฤษกับกูซะด้วย
อุ้ย
หลวงพี่ ทำไมต้องเอาจีวรไปปิด
เออภาพน่ากลัวอยู่นะ
เออภาพน่ากลัวนะ
กุฏิไว้ด้วย
ว้าย
เฮ้ย
จริงจังมึง
แค่
ปลาการ์ตูน
นี้ อ๋อ ในที่หยด
อ๋อ ล้อเหรอ อ๋อก็น่าจะได้ไอเนี้ยฟอนต์ก็ฟอนต์ที่หยดนะ
สับปะเลอกับที่หยด
อืม
ชั้นสิบสี่ ใช่ชั้นสิบสี่ ก็ชั้นสิบสี่ไง ก็ห้อง วี ไอ พี ไง
ไหนหลิน
กัดกัดกัด
อ่า
ไหนหลิน
อุ้ยไม่มีหลินนะแม่
ไม่มีลิ่นเลย
ไม่มีหลินนะ
คาดหวังกับการเจอลิ่น
เศร้าอ่ะ
ไม่เศร้าอ่ะไม่ได้เห็นหลินน่ะ
น้อยอ่ะ
จะอาจจะมีตัวอย่างเต็มแบบนี้แค่ teaser
เออ
แม่มันต้องมีหลินบ้าง
แกหนังเข้าเมื่อไหร่นะสิบสิบสี่มีนา
ใช
เขาอาจจะ
เขา
่
เก็บไว้
ยังถ่ายไม่เสร็จ
เขาอาจจะ
ตัวจี๊ด
เออว่ะ
เขายังถ่ายไม่เสร็จนี่เพิ่มมาเรื่อยเพิ่มมาเรื่อย
แต่ลินบอกว่าลินการันตีว่าน่ากลัวมาก
หรอ
ลินบอก
เออ
กลัวมากลินบอกอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมก๊อปเป๊ะมาก
หรอ
เขาเก็บเขาเก็บตัวลิ่นไว้ไง
ไปดูคลิปได้ ใช่หรือว่าลินบอกว่า
เออตัวจี๊ด
ไม่ตอนเขาถ่ายดับแรกอะยังไม่มี
พี่ กลัวมากลินบอกอย่างนี้เลย
ใช่แต่ว่าเราได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำของคุณ
ใช่เพราะว่า
ตลอดเลยเหรอ
แล้ว
ประเด็นคือติดตามช่องพี่จตุรงค์ไงพี่จตุรงค์เขาชอบถ่ายวิดีโอหลินลง
ถ่ายตลอด
อ่
อ๋อ
ให้เงินอะไรเงี้ยแบบ
า
<laughs> ไม่คุย ให้เงินพันหนึ่ง ดีกัน
อะไรอ่ะ
โอเคแล้วเหรอ
โอเคแล้วให้เงิน
อ๋อ
นี่เรายังเธอเห็นฟาอันปะ
มีฟานด้วย
อ่า
ใช่เรายังไม่เห็นฟาอัน
มีฟานด้วย
ฉันเห็นไอ้เนี่ยฉันฉันเห็นน้องอาครา
ฉันเห็นดาว TikTok ทุกคน
อ่า
ใช่มีอาคลามีฟาอานม
เชื่อไหมี เขาน่าจะติดต่อคันคันเล่นกับพี่จองด้วยนี่มีความรู้สึกเออแต่แต่
แต่ว่าไม่น่าไม่น่ามีคิวนั่นแหละค่ะไปดูกันได้นะคะกับหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม
ว่า
ไม่ต้องเป็นเวอร์ชันสุดท้ายหรอกมีไปเรื่อยๆเถอะ
ทำไปเถอะ
ทำไปเรื่อยๆเหอะ
แกบอก
มันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์
ใช่มันคือแบบว่าเออมันเป็นไดอารี่ของประเทศชาติเราอะ
เออ
ก็เราเติบโตมากับหอแต๋วแตกเนาะ
ใช่ แล้วเราคืออยู่ในยุคที่หอแต๋วแตกเวอร์ชันหนึ่งอะมึง
เออ
อุ้ยหอแต๋วแตกเวอร์ชันหนึ่งตอนนั้นเด็กเราดูในโรงน่ากลัวมาก
น่ากลัวนะ
พี่อีน้ำนิ่งอ่ะ
เออ
น่ากลัวมาก
กูกูกลัวมาก
พี่อีน้ำนิ่งอะนะกลัวมาก
มึงหอแต๋วแตกซีซั่นหนึ่งสนุกมากมึงจังจังหวะที่เป้ยปานวาดเป็นผีแต่ว่าต้องดูเต้นชัดชาดาดาชัดชาดาดาไหมแล้วเป้ย
ใช่ แล้วไปต้องห้ามถาม
แล้ว แล้วเป้ยห้ามขำชัดชาดาดาชัดชาดาดา
แล้วพอยุคหนึ่ง
กูสงสารเปยมาก
มึงอย่าลืมว่ายุคหนึ่งสายป่านกับตุ๊กกี้เคยเป็น
ถู
อ่ะใช่
ผีมาแล้ว
ก
อู้ทุกคนต้องพูด
ถู
หนูเออ
นะ
ก
คือแบบว่ามันจะเป็นเน็ตไอดอลช่วงนั้นอย่างก่อนอันเนี้ยก็หนูรัดปะ
ใช
อ่าใช
เอ่
่
อ
มาหมดเลยช่วง
อย่าง ที่ไอซีซั่นแรก
แอนนาก็มา
ซีซั่นก่อนอันนี้ก็เป็นอันเนี้ยพระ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 มหาเทวีเจา
พระเท้วีเจ้
เออม
เอี
า
ีบันทึกบันทึก
อ
ไปดูกันสิบสี่มีนาคมทุกโรงภาพยนตร์ค่ะตัว
ประวัติศาสตร์ชาติไทย
อืม
เขาบอกว่าฮากระฮากระแทกของของแท้
หา
อืม
คือพี่พศอะมึงเขายำอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นไวรัลใน
ค่า อ่า
อ่ะถูก
ช่วงนั้น
อืม
แล้วก็ฝากหนังหน้าโรงด้วยค่ะนะฮะกับหนังเอออะไรกับอะไรอะฝากหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter ไอ จี และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์ Subscribe
กด และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ